ธรรมอย่างหนึ่งเพื่อละอวิชชา นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อภิกขุละได้แล้วย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้นมีอยู่หรือไม่หนอ ภิกขุ เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักษุโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรูปทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักษุวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักษุสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตะโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งเสียงทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานะโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกลิ่นทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรสทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายะโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมนะโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งธรรมทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น ภิกขุเมื่อภิกขุรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แลย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น